เรากลับมาต่อกันนะครับนะจากเมื่อตะกี้เนี่ยผมได้ให้ข้อมูลในเรื่องของทางวิชาการทางการแพทย์ไปแล้วนะครับในเบื้องต้นนะนะว่าในเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย เขาอธิบายสาเหตุเขาพูดถึงโรคที่เกี่ยวกับ ช็อกโกแลตซีสต์แล้วก็เนื้องอกในมดลูกยังไง นะคราวนี้เราจะมาดูกรณีศึกษาที่เขาเป็นสมาชิก Gano Excel แล้วก็เป็นโรคตรงนั้น นะก็คือคุณเมย์นะครับนะคุณเมย์นั้น ทำงานเป็นพนักงานแบงก์นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ แล้วก็มีประวัติการป่วยเป็นเนื้องอกในมดลูกนะครับเนื้องอกในมดลูก แต่ว่า ตอนที่เขามาเป็นสมาชิก Gano Excel แล้วก็ ทานชุดตำรับยาอย่างจริงจังเนี่ยในเวลานั้นคือเป็นถึงจุดที่เขา เขาต้องตัดสินใจแล้วว่าถ้าเขารับการรักษาจากหมอต่อไปหมอจะตัดมดลูกทิ้ง อันนี้คือคือก็เกิดความลังเลแล้วเขาก็เลยอยากจะมองหาวิธีการหรือว่าการรักษาแพทย์ทางเลือกหรือสิ่งอื่นอะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้เขาไม่ต้องตัดมดลูกเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีบุตรในเวลานั้นนะครับเขาบอกว่าการตรวจเจอเนื้องอกที่มดลูกของคุณเมย์เนี่ย เอ่อเจอที่ โรงพยาบาลราชวิถีนะครับเข้ารับการรักษาผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยที่โรงพยาบาลราชวิถีนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือปี สองพันสิบสอง แล้วก็พอปี สองพันสิบห้า เนาะก็ประมาณ สาม ปีต่อมาใช่ไหมฮะก็ตรวจเจออีกว่ามีเนื้องอกเกิดขึ้นมาอีกก็เขาก็ตัดทิ้งไปอีกที่โรงพยาบาลราชวิถีเหมือนเดิม แต่ว่าพอถัดมาอีกปีหนึ่งครับก็ ต้นปีเลยต้นปีคราวนี้ ตรวจเจอก้อนเนื้องอกห้าก้อนผุดขึ้นมาห้าก้อนคราวนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่า หมอบอกว่า คงจะไม่ไหวแล้วแหละนะครับคงต้องตัดทิ้งทั้งมดลูกยกทิ้งไปเลยทั้งมดลูกแล้วก็รังไข่ออกไปทางผ่าตัดหน้าท้อง นะครับนะอันนี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับกรณีศึกษาของเราท่านนี้นะฮะเพราะนั้นเขาก็ต้องคิดเลยครับว่า เขาต้องแสวงหาวิธีอื่นอยู่แล้วถ้ายอมอยู่แค่นี้ก็ ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเออเราก็ไม่คิดที่จะมีลูกอยู่แล้วก็ผ่าตัดทิ้งไปเลยจะได้ไม่ต้องเกิดมีอะไรงอกขึ้นมาอีกนะแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น นะครับคุณเมย์ก็มีเพื่อนที่ทำงานแบงก์เหมือนกันซึ่งเพื่อนของเขาเนี่ยก็คือคุณเอ็มนะครับคุณเอ็มเนี่ย มีพ่อซึ่งเป็นสมาชิกกาโน่แล้วก็เป็นนายตำรวจซึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้ว นะฮะท่านท่านเกษียณอายุราชการแล้ว คุณพ่อของคุณเอ็มเนี่ย ก็เป็นสมาชิกกาโน่เพราะนั้นคุณเอ็มก็จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดหลินจือของบริษัทกาโน่เนี่ยอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้เป๊ะอาจจะไม่ได้ เก่งหรือว่ามีข้อมูลเยอะถึงขนาดเป็นระดับ ผู้นำหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับนะก็เป็นแค่สมาชิกธรรมดาอาจจะซื้อกาแฟดื่มทานผลิตภัณฑ์บางตัว นะครับทีนี้เขาเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยแนะนำต่อกันคุณเมย์สนใจเลยครับก็เลย มาที่สำนักงานใหญ่นะบริษัทกาโนเอ็กเซลที่วิภาวดีสามสิบแปดนะฮะ อันนี้ท่าน ซี อี โอ ท่านก็แนะนำนะครับนะบังเอิญมาวันนั้นเนี่ยก็ได้เจอกับท่าน ซี อี โอ สาเลมด้วยนะฮะเขาก็แนะนำว่า ในการรับประทานยาเนี่ย คือคุณโชคดีแล้วที่ไม่ได้เป็นมะเร็งเพราะว่าถ้าเป็นมะเร็ง มันจะมีการให้ยาในอีกลักษณะหนึ่งหรือว่าแนะนำผลิตภัณฑ์กาโน่เนี่ยในอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นนะเป็นแค่ช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าเป็นเนื้องอกแบบเนี้ย มันก็คือให้ในระดับที่ยังไม่ต้องสูงถึงขั้นนั้นนะฮะ ในการ ย้อนไปนิดหนึ่งในการให้ตำรับยานะครับผมก็จะ ย้ำว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามแต่ พื้นฐานในการให้ตำรับยาเราก็จะอยู่ที่พื้นฐานตำรับยาพื้นฐานหรือตำรับยาเบื้องต้น ซึ่งก็จะมีตัว ราก มีตัวสกาโน่ส้มแขกแล้วก็มีดอกเพียงแต่ว่าดอกเนี่ย ถ้าเกิดคนที่มีอาการป่วยเยอะหรือป่วยชัดเจนเราก็ยังไม่ให้ในระยะแรกเราก็จะเก็บไว้ให้หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับประทานชุดตำรับยานะครับไปแล้วอาจจะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์ก็ได้ นะฮะก็คือดูตามลักษณะอาการแล้วก็ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ถ้าเรายังไม่เก่งยังไม่มีประสบการณ์เยอะ เราจะเห็นว่าในกรณีคุณเมย์นี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับเขาก็จะมีชุดตำรับยาครบเลยรากดอกสกาโนส้มแขกแล้วก็ดื่มกาแฟ นะฮะดื่มกาแฟแล้วก็แนะนำวิธีการนั่งแช่ชาด้วยนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ถ้ามีตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งนะครับเราสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยจะต้องมีผลิตภัณฑ์เพิ่มอีกสองตัวในตำรับก็คือตัวริชิโกนกับตัวถังเช่า นะฮะเพราะว่าตัวดอกกับรากหลินจือที่เป็นกระปุกสีเหลืองกับกระปุกสีขาวเนี่ยมันอาจจะเอาไม่อยู่ว่าง่ายๆนะครับก็ต้องเพิ่ม ปริมาณยาที่มันมากขึ้นนะครับริชิโกนนี่ก็คือเป็นดอกชนิดที่เขาสกัดออกมาโดยการใช้ความร้อน นะไปทำให้ ตัวยาที่อยู่ใน fruit body หรือว่าดอกของเห็ดหลินจือเนี่ยมันมันออกมาแล้วเราก็แปรรูปเป็นผงซึ่งผงตัวนี้ก็จะละลายน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจะแตกต่างจากตัวดอกที่เป็นสปอร์ตัวนั้นจะถูกบรรจุในกระปุกสีขาว ตัวนั้นเขาสกัดแบบไม่ได้ใช้ความร้อนแล้วก็ตัวนั้นจะไม่ละลายน้ำแต่ริชิโกนจะละลายน้ำนะครับ นั่งแช่ชาเพื่ออะไรครับกรณีที่คุณผู้หญิงสุภาพสตรีที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบมดลูกเช่นมดลูกหย่อนนะครับมีรอบเดือนแล้วเจ็บ นะมีเลือดออกกระปิบกระปอยนะครับมีตกขาวในลักษณะที่เกิดการติดเชื้อบ่อยๆต้องซื้อยามากินยามาสอดพวกนี้นะครับ การกินยาหรือใช้ยาพวกนี้บ่อยๆมันก็จะทำให้ เชื้อประจำถิ่นที่อยู่ในในในช่องคลอดในบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียสมดุลไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทกาโนแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ผู้หญิงเนี่ยนะครับเราก็นั่งแช่น้ำชาด้วยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเคสนั้นเป็นริดสีดวงทวารที่เขาเวลาถ่ายแล้วอาจจะบวมหรือว่ามีเลือดออกนะฮะเส้นเลือดโป่งพองตรงนั้นเนี่ยเราก็แช่น้ำชาด้วยได้มันก็จะมีคุณสมบัติในการลดการเจ็บบวมอักเสบ นะระคายเคืองพวกนี้หรือเป็นแผล เวลาที่ นั่งแช่น้ำชานะครับก็ตามรูปนี้แหละเราก็ชงน้ำชา ใส่ในภาชนะที่เรานั่งจะนั่งลงไปได้นะฮะแล้วก็รอให้มันเย็น อุ่นๆนะครับแล้วก็นั่งแช่แล้วก็ขมิบช่องคลอด <coughs> ด้วยนะฮะประมาณสักสิบนาทีทำก่อนนอนก็ได้ คราวนี้หลังจากที่คุณเมย์รับประทานตำรับยานะฮะที่บริษัทกาโนแนะนำไปเนี่ยเขาบอกว่าทานไปช่วงแรกเนาะ ทานไป เริ่มทานเป็นตำรับเนี่ยวันแรกเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีห้าเก้านะครับแล้วก็วันที่ทานวันแรกเลยคือถ่ายดำ นะฮะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าปวดท้องในช่วงสิบวันหลังจากที่กินวันแรกเนี่ยคือจะมีอาการหนีเยอะคือปวดท้องรู้สึกเหมือนท้องมันบวมๆนะฮะแล้วก็มีก้อนเลือดนะฮะที่ขับออกมาในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับขับออกมาเป็นก้อนแบบกลางๆก้อนแบบเป็นลิ่ม ตรงนี้ออกมาด้วย นะฮะเนี่ย แล้วก็พอวันถัดมาอันนี้เขาเรียงลำดับตามตามประวัติที่ให้มาเลยนะฮะวันถัดมาบริษัทมีกิจกรรมจับรางวัลนะครับเขาก็เชิญคุณเมย์เนี่ยมามาคุยนะครับมาปันประสบการณ์นะคุณเมย์ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้เองมันเพิ่งออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่อันนี้ กินไปต่อไปอีกนับรวมได้สองเดือนคราวนี้ก็มีออกมาอีกเป็นลักษณะเราจะสังเกตนะครับว่าเลือดที่ออกมามันจะเป็นลิ่ม นะเป็นลิ่มที่เป็นก้อนๆแบบนี้ อันนี้พอเสร็จปั๊บเราออกมารอบที่สองอันนี้เขาได้สิทธิ์ไปฟาร์มนะไปเยี่ยมชมฟาร์มที่ที่รัฐเคดานะที่เมืองอลอสตานะครับเป็นฟาร์มกาโนเอ็กเซลของเราซึ่งเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เป็นระบบอินทรีย์หรือออร์แกนิกนะฮะแล้วเราก็คัดเลือกสายพันธุ์เห็ดเองสกัดเองจนถึงบรรจุภัณฑ์แล้วก็จัดระบบ ทำการตลาดในระบบเครือข่ายนะฮะ อ่าอันนี้เป็นเมื่อปลายปลาย ปีห้าเก้านะครับเดือนตุลาเนาะ เนี่ยฮะอันนี้พอกินไปหกเดือนเห็นไหมครับ หกเดือน พอกลับมาจากไปฟาร์มอีกกี่วันนะเนี่ย หลังจากไปฟาร์มประมาณเกือบร่วมๆเดือนน่ะนะก็มีออกมาอีกนะครับนะเป็นรอบที่สามที่ออกมาแบบเป็นแบบเยอะๆเลือดข้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวัน มอบตำแหน่งนะปีห้าเก้าเนี่ยเขาจัดที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น นะเขาก็เชิญคุณเมย์ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยกินเห็ดหลินจือแล้วเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมีการขับเลือดลิ่มเลือดออกมาเยอะแล้วแต่ยังไม่หายสนิท นะฮะแต่ในระหว่างนั้นคือก็คือดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็เขาก็มาร่วมงานกับเรา นะพอกลับจากงานมอบเข็มอีกประมาณสิบกว่าวันสองอาทิตย์นะฮะก็ออกมาเป็นก้อนลิ่มเลือดอีก จะมีการออกมาเป็นลักษณะแบบนี้หลายครั้งนะครับนะ เนี่ย ขนาดว่ากินไปเกินครึ่งปีแล้วก็ยังมีออกแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย มันจะออกน้อยลงแล้วก็จะไม่ปวดท้องมากแล้วก็อาการโดยรวมเนี่ยจะดีขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือตอนจับรางวัลในปีเพิ่งจะปีที่แล้วนี่เองก็คือหลังจากที่กินมาได้หนึ่งปีแปดเดือนนะฮะอันนี้คือกินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง รูปนี้ร่วมกิจกรรม นะฮะ นะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ตอนร่วมกิจกรรมไปงาน อาร์ ดี สัมพันธ์นะที่โคราช นะครับ นะอันนี้ก็ หลังจากที่กินไปได้ประมาณสองปีนะครับ ประมาณสองปี ตรงนี้ถามว่าเห็ดหลินจือไปช่วยอะไรครับในเรื่องของกรณีผู้หญิงที่เป็นเนื้องอกในมดลูก นะฮะแล้วก็ช็อกโกแลตซีสต์พวกนี้นะครับผมก็อยากจะเรียนทุกท่านว่าในเห็ดหลินจือนะครับมีส่วนที่จะช่วยทำให้เมื่อคุณผู้หญิงทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปปรับฮอร์โมนตามธรรมชาติในร่างกายให้มันสมดุลขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอาจจะหลั่งออกมาขาดขาดเกินเกินนะก็ถูกปรับให้มันพอดิบพอดีมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดเจ้าพวกช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าก้อนเนื้อที่มันเป็นเซลล์เนื้อที่มันเจริญแบ่งตัวออกมาแบบแบบผิด รูปแบบแบบเยอะเกินพวกนี้มันก็จะชะลอลงจะน้อยลง นะฮะแล้วก็ถ้าในในในโพรงมดลูกของเขาเนี่ยมันอาจจะมีเป็นพวก เป็นถุงช็อกโกแลตซีสต์ถุงน้ำพวกนั้นนะนะหรือว่าเป็นเนื้องอกนะครับมันก็อาจจะ ถูกขับออกมาหลุดออกมานะครับ ก็อย่างคล้ายๆในลักษณะแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นประโยชน์อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองโดยเฉพาะถ้าคนที่มาถึงทางตันหรือจุดที่คุณต้องตัดสินใจอย่างในกรณีคุณเมย์เนี่ยเขาต้องตัดสินใจว่าจะตัดมดลูกทิ้งไปเลยหรือเปล่า นะฮะเราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งทางรอดนะครับก็ขอให้ ทุกท่านที่มีโอกาสได้พบกับกรณีศึกษาหรือคนป่วยหรือสมาชิกที่เป็นโรคลักษณะแบบนี้อย่างน้อยเราก็ เปิดโอกาสหรือว่าแนะนำเขาได้ว่าเขายังมีทางเลือก นะครับ ท่านสมาชิกกาโนจะพบกับข้อมูลสุขภาพและประสบการณ์ที่บริษัทกาโนมีให้นะครับ ทางเลือกสุขภาพที่เรานำเสนอให้ ได้อีกในเทปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์ก็ ต้องล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับกาโนรักคุณสวัสดีครับ